คือ ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ นี่แป้ง
จะช่วยในการใช่
น้ำหนักเนื้อ ศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ เข้าสี รสชาติ
กับตัวกลิ่นแล้วก็ตัวหวานเกษตรกรเขาเรียกกันว่าปุ๋ยหวานนั่นเอง
อ๋อ
พืชที่กำลังติดลูกเล็กไม่แนะนำตัว ศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ ตัวนี้นะครับถ้าใช้มากไปอ่ะมันจะเกิดอาการ toxic แพงเกินไปราคามันค่อนข้างสูงเลือกใช้ตัวอื่นตัดต้นทุนดีกว่า
อ๋อ สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมก๊อฟจากเพจ นาดีดี ดอท คอม อีกเช่นเคยครับ วันนี้ผมอยู่กับน้องโชคชาลีเฟสครับ วันนี้น้องโชคกับผมนะครับจะมาคุยกันเรื่องนะครับ ศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ และ ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ แตกต่างกันยังไงครับ
ตัวนี้เราจะมาพูดกันสองตัวนะครับเนาะ
ครับผม
ตัว ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ ที่เราเรียกกันว่าโพแทสเซียมคลอไรด์นะครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็น
คอไลน์อ่ะฮะ
ศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ โพแทสเซียมซัลเฟต
ครับผมผม
นะครับผมเริ่มกันที่ตัวแรกเลย ศูนย์ศูนย์หกศูนย์มันเรียกว่าโพแทสเซียมคลอไรด์นะครับผมตัวคลอไรด์เนี่ยก็เป็นตัวธาตุรองที่พืชต้องการอยู่แล้ว
ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ ครับผม อือฮึอือฮึ
นะครับผมพี่ก๊อฟ ซึ่งคลอไรด์เนี่ยเป็นตัวสำคัญอีกตัวหนึ่งนะครับผมที่ช่วยในการเจริญเติบโตของพืช
อือฮึอือฮึ อือฮึ
นะครับ
ศูนย์ศูนย์หกสิบนี่คือ น้ำหนักเนื้อนะครับ
ใช่ครับ
แป้งด้วยเนาะ
ตัวนี้เพิ่มแป้งครับผม
ไม่ไม่หน้าคุณอะเพิ่มแป้งหน่อย น้องน้องขอแป้งหน่อยครับ
คลอไรด์ตัวนี้ถ้าใช้มากไปอ่ะมันจะเกิดอาการ toxic ครับพี่ก๊อฟ ใช่มันก็คือจะเกิดอาการใบไหม้อะไรอย่างนี้
อ๋อ อ๋อ
นะครับผม
ดอกร่วง ใบเหี่ยวใบสลดอ๋อ
ใบไหม้ใช่ครับใช่ แต่ถ้าในกรณีของช่วงหน้าฝนพ
ครับ
ี่ก๊อฟในช่วงของช่วงนี้หน้าฝน
ครับผม
ตัวคลอไรด์เนี่ยจะไม่มีปัญหา
อืม
เพราะอะไรตัวนี้ฟังให้ชัดนะครับผมตัวนี้คลอไรด์มันมีหน้าที่ในการลำเลียงน้ำก็คือไปกับน้ำได้ดีการในช่วงของหน้าฝนก็จะไม่มีอาการใบไหม้
อ่าฮะอ่าฮะ
นะครับผมถ้าถ้าเจออาการใบไหม้ช่วงหน้าฝนนี่คือคุณโดนเชื้อราแล้วนะครับ
อ๋อหมายถึงว่าเวลาเรา เอ่อฉีดศูนย์ศูนย์หกศูนย์ไปเนี่ยนะครับนะครับพอลงใบปุ๊บเนี่ย สมมุติว่าถ้าเราใส่หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบคือเกินโดสแล้วถ้ามันจะไม่เกิด toxic ได้คือมันโดนผลชาล้างถูกไหม
ใช่ครับผม
อ๋อ แต่จริงๆก็ไม่ควรใช้เกินห้าสิบกรัมต่อน้ำยี่สิบลิตรในลักษณะการฉีดโดยทั่วไป
การ อ่าใช่ครับใช่ครับ
ครับผม คือ ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ นี่แป้ง
จะช่วยในการใช่ครับ
น้ำหนักเนื้อ นะครับ ศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ เข้าสี รสชาติ
ใช่ครับ
กลิ่นด้วยไหม
ใช่ครับตัวกลิ่นแล้วก็ตัวหวานตัวนี้ใช่ครับที่เกษตรกรเขาเรียกกันว่าปุ๋ยหวานนั่นเองใช่ครับตัวนี้
อ๋อกลิ่นด้วยหวานด้วยนะครับ อ๋อ
ตัวโพแทสเซียมซัลเฟตนะครับการใช้ก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับผมก็ใช้ในอัตราเท่ากันตัวเดียวกันแต่ว่าเรา
อือฮึ
ใช้กันในคนละรูปแบบอย่างนี้ดีกว่านะครับผมซัลเฟตคือตัวกำมะถัน
อือฮึ ครับ กำมะถันอ่าฮะอ่าฮะ
กำมะถันกำมะถันมีหน้าที่ในการช่วยในการเข้าสี แล้วก็กลิ่นนะครับผมตัวศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ตัวนี้
อ๋อ ครับผม โอเคโอเค
นะครับผมซึ่งผมจะ ไม่แนะนำ ตัว ศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ ตัวนี้นะครับจะไม่แนะนำในช่วงของพืชที่กำลังติดลูกเล็กหรือกำลังที่จะขยายลูก
นะฮะ อ๋อแสดงว่าศูนย์ศูนย์หกศูนย์ใช้ในช่วงติดลูกเล็กขยายลูก
ใช่ครับเพราะว่าช่วงนี้มันต้องการช่วงในการเพิ่มขนาดลูกขยายลูกเพิ่มน้ำหนักมันยังไม่ใช่ช่วงที่เราต้องมาใช้
อ๋ออ่าฮะอ่าฮะ
เข้าสีเข้ากลิ่นแต่ก็มีคำถามจากทางบ้านถามมาว่าสามารถใช้ได้ไหม
อืมอืม อ่าฮะ
อ่าสามารถใช้ ศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ ช่วงลูกเล็กได้ไหมใช้ได้ครับผมใช้ได้ใช้ได้นะครับแต่ว่า
อ่าฮะ
มันจะแพงเกินไปราคามันค่อนข้างสูง
อ๋อ
ศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ เนี่ยถ้าแนะนำนี่คือควรใช้ช่วงก่อนเก็บเกี่ยวสักหนึ่งอาทิตย์เนี่ยประมาณนี้กำลังดีครับซึ่งเราจะยกตัวอย่างเลยในการเข้าสีเข้ากลิ่นก็จะมีตัวตระกูลที่เข้าสี
อ๋ออ๋อ
ทุเรียนแตงโมเมลอนเนี่ยครับที่ต้องการความ
อ๋อ
เข้าสีเข้ากลิ่นรสชาติอ่า
โอ้เกษตรกรนี่ฟังได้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 ความรู้เลยนะครับได้ความรู้เลยอ่ะฮะอ่ะฮะ
ได้หมด โดยรวมเลยครับผมก็พูดให้โดยรวมเลย
ไอ้พวกแตงโมหรือเมลอนเนี่ยนะครับบางทีอ่ะขนาดเราพอแล้วนะ
อืมครับ
เราไปใหญ่มากไม่ได้นะเพราะฉะนั้น
อ่าใช่ครับ
ในช่วงระยะเวลาหนึ่งต้องหยุดให้ถูกไหม
อืมครับใช่ครับ
ต้องหยุดให้นะครับเพราะว่าไม่งั้นไซส์หรือขนาดเนี่ยมันจะไม่ได้ตามที่เอ่อพ่อค้าหรือว่าตลาดเขาต้องการเนาะมันใหญ่เกินไปใช่ไหม
อ่า อ่าใช่ครับอ่าอย่างผมจะยกตัวอย่างเช่นตัวที่พี่ก๊อฟพูดมาอย่างตัวแตงโมกับเมลอนนี้นะครับเนาะ
อ่า อ่าฮะ ครับ
อ่าหลังจากที่มันขยายลูกที่มันพอแล้วแตงโมกับเมลอนมันต้องการความหวานก่อนเก็บเกี่ยวเนี่ยเราต้องอัดความหวานละเราก็จะมีตัวตัวนี้แหละครับศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ตัวนี้
อ๋อ อ๋อ
อ่าตัวโพแทสเซียมซัลเฟตนะครับผมซึ่งมีกำมะถันตัวเนี้ยที่ผมบอกตั้งแต่ช่วงต้นว่ามันช่วยในการเข้าสีเข้ากลิ่นแล้วก็ความหวาน
อืม อืม
นะครับผมตัวนี้ก็จะช่วยได้ดีเลย
อ๋อ สมมุติว่ามันมีปุ๋ยอย่าง สิบเอ็ด ศูนย์ สี่สิบเอ็ด
ครับ
อันเนี้ยมัน เราจะรู้ได้ไงว่ามันหวานหรือว่ามัน เพิ่มแป้งอ่ะ
อ๋อเอ่อตัวนี้เราก็จะดูจากตรงข้างตรงข้างฉลากตรงปุ๋ยตรงเนื้อปุ๋ยมันจะมีบอกอยู่ละอย่างพวกนี้มันเป็นปุ๋ยสูตรที่เรา
อ่าอ่าอ่า ครับ
mix ขึ้นมาเองนะครับผมมันจะมีฉลากที่เขียนไว้ด้านหลังก็จะมีพวกเอ่อคลอไรด์แมกนีเซียมธาตุเหล็กนะครับผมมีข้างในตัวซัลเฟตอาจจะมีเพิ่มเข้ามาใน
อ๋อ อ่าฮะ
แต่ละของบริษัทที่ทำแต่ละผลิตภัณฑ์นะครับผมประมาณนี้
อ๋อ ก็ถือว่าเกษตรกรก็ต้องเลือกใช้ให้ถูกวิธีนะครับ
ใช่ครับผม
อ่าไม่ว่าจะเป็น ศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ หรือปุ๋ยสูตรตัวท้ายสูงๆนะครับ
ใช่
ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ นะครับตามตารางนะครับโพแทสเซียมคลอไรด์นะครับชนิดเกล็ดสีขาวเนาะนะครับประโยชน์ช่วยในการลงหัวนะครับเพิ่มปริมาณแป้งเพิ่มความหวานด้วยนะครับเพิ่มขนาดนะครับ
ครับผม ศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ นะครับโพแทสเซียมซัลเฟตประโยชน์นะครับเหมือนกันเลยช่วยในการลงหัวเพิ่มปริมาณแป้งเพิ่มความหวานอีกทั้งมันยังมีธาตุกำมะถันนะครับผมที่ช่วยในการสร้างกลิ่นและก็เข้าสีครับพี่ก๊อฟ
อืมต่อไปนะครับศูนย์ศูนย์หกศูนย์นะครับพืชและไม้ผลที่ใช้นะครับ ข้าวก็ใช้ได้นะครับมันเทศมันสำปะหลังมะม่วงลำไยไม้ผลต่างๆนี่มันเทศนี่ยิ่งต้องใช้แบบ ใช้เยอะมากเลยนะครับให้มันลงหัวนะครับมันสำปะหลังนี่ใช้เยอะมากนะครับ
ครับผมพืชและไม้ผลที่ใช้นะครับผมของ ศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ เป็นมันเทศนะครับมันหวานข้าวโพดมะม่วงลำไยนะครับผมรวมถึงพืชต่างๆที่ต้องการในการเข้าสีและก็กินครับ
อ่าต่อไปนะครับศูนย์ศูนย์หกศูนย์นะครับวิธีใช้นะครับอัตราการใช้นะครับห้าสิบกรัมต่อน้ำยี่สิบลิตรหรือห้าร้อยกรัมต่อน้ำสองร้อยลิตรนะครับ
ศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ นะครับวิธีใช้และอัตราใช้นะครับเหมือนกันเลยครับก็ห้าสิบกรัมต่อน้ำยี่สิบลิตรหรือห้าร้อยกรัมต่อน้ำสองร้อยลิตรครับ
ครับผมสรุปนะครับคุณภาพและราคานะครับศูนย์ศูนย์หกศูนย์เนี่ยก็ละลายน้ำดีนะครับไม่มีตะกอนนะครับสารตกค้างก็ไม่มีด้วยนะครับพืชดูดซึมไปใช้ได้ดีนะครับสำหรับตัวนี้นะครับฉีดในไม้ผลในข้าวใช้โดรนฉีดรับประกันนะครับตัวนี้ไม่ติดครับทดลองแล้วนะครับ
คุณภาพและราคาของ ศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ นะครับเช่นกันครับละลายน้ำดีไม่มีตกตะกอนหรือสารตกค้างใดๆนะครับผมพืชสามารถดูดซึมไปใช้ได้ดีแต่มีราคาที่สูงนะครับ
โดรนฉีดได้ไหมศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์
ฉีดได้ครับผมละลายน้ำดีไม่มีติดหัวแน่นอนครับ
อ่า ครับผม อ่าวันนี้มีคำถามจากทางบ้านด้วยครับผมอ่าคุณ ต่อต้วมหน่อยมองฉันแล้วสบายใจ
โอ้ยชื่อสวยนะครับนี่
นี่นะครับ <laughs> ถามมาแล้วครับว่า ปุ๋ยเกรดศูนย์ศูนย์หกศูนย์กับ ปุ๋ยเม็ดกระสอบ กระสอบห้าสิบโลนะ
ครับผม
มันแตกต่างกันยังไงครับคุณโชค
แตกต่างกันยังไงนะครับผมแตกต่างในเรื่องของอ่าตัวกระสอบห้าสิบเนี่ยตัวเม็ดเนี่ย
อ่าฮะ
คือถ้าเวลาที่เราเอาไปผสมฉีดพ่นเนี่ย
อ่าฮะ
มันจะเกิดอาการที่ละลายยาก
อ่าฮะอ่าฮะ
หนึ่งคือละลายยากเลย
ครับ
นะครับสองคือการที่มันจะไปติดตัวหัวพ่นหรือหัวฉีดของเราที่ในการฉีดพ่น
อ๋อเพราะว่า มันเป็นลักษณะมันก็เม็ดใหญ่อยู่แล้วเนาะมันเป็นเกล็ดเหมือนลักษณะเหมือนหินกรวดอะเนาะอ่า
ใช่ครับผม ครับผมในในเราพูดถึงในตัวเม็ดนี้นะครับผมแต่ข้อดีมันก็มี
อ่าอ่า อ่าฮะ
นะครับผมซึ่งตัวนี้มันจะมีราคาที่ถูกกว่าปุ๋ยเกล็ด
ถูกกว่าอ่า
ถูกกว่าครับผมมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับ
จริงๆไอ้ตัวศูนย์ศูนย์หกสิบตัวกระสอบห้าสิบโลเนี่ยมันใช้หว่านทางดินจะเหมาะกว่าถ้างั้นนะถูกไหม
อ่าใช่ครับผม
อ่านะครับ
ถ้าทางใบนี่เราจะแนะนำเป็นตัวปุ๋ยเกล็ด
อืมอืมอืม
นะครับผมปุ๋ยเกล็ดดีกว่าเพราะว่าหนึ่งคือมันละลายง่าย
อืม ละลายง่ายนะครับ
อ่าหนึ่งคือละลายง่ายนะครับผมสองคือการดูดซึมการนำไปกินของพืช
ไวกว่าดีกว่า
นะครับผม ไวกว่าอยู่แล้วครับเพราะว่าตัวปุ๋ยเกล็ดนี่เราจะ
อ่า
ผ่านกระบวนการในการ ทำให้พืชกินได้ง่ายขึ้น
อ่าฮะอ่าฮะ
อ่าประมาณนี้ครับผม
ครับ สีแล้วครับน้องโชคสีสีขาวกับสีแดงต่างกันไหม
เอ่อในในการใช้อ่ะมันไม่แตกต่างกันนะครับพี่ก๊อฟแต่ว่าในส่วนผสมของตัวด้านในเนี่ยอ่าตัวข้างในเนี่ยมันจะแต่ละบริษัทก็จะผลิตกันเอ่อใส่ส่วนผสมไม่เหมือนกัน
อ่าฮะอ่าฮะ สำหรับวันนี้นะครับได้ข้อมูลดีๆไปเยอะเลยนะครับเกษตรกรท่านใดนะครับที่สงสัยนะครับหรือว่าอยากจะสอบถามเพิ่มเติมนะครับคอมเมนต์มาใต้โพสต์นะครับผมกับน้องโชคนะครับจะคอยตอบคำถามนะครับเกษตรกรทุกท่านนะครับ วันนี้น้องโชคมีอะไรมาแจกไหมครับ
ครับผมวันนี้ก็มีกิจกรรมดีๆมาร่วมกับตรงทางรายการด้วยก็คือเราจะแจกของแถมนะครับผมให้กับแฟนเพจที่เข้ามา
ครับผม เป็นอะไรดี
กดไลค์กดแชร์ให้เรานะครับก็จะเป็นตัวปุ๋ยเกต
อ่า
อ่าก็คือตัวนี้นะครับที่จะเข้ามาร่วมรายการของเราเราก็จะแจกให้กับแฟนเพจที่เข้ามาร่วมสนุกกับเพจของเรา
นี่ ครับผม
วันนี้เราจะแจกให้กี่กิโลดีครับพี่ก๊อฟ
เอาไปเลยห้ากิโล
ห้า
พอใจไหม
ผมเห็นพี่มาอย่างดีอะ ผมนึกว่าจะมาสิบกิโล
เป็นสิบกิโลสิบกิโลเลยครับอ่าผมจะแจกเลย
มาแจกกับแฟนรายการเลยโอ้สิบกิโลเลยนะครับผมไปใช้กันเต็มที่
อ่าโอเค สิบ กิโลละท่านนะท่านละกิโล
ท่านละแจกให้ท่านละหนึ่งกิโลตอนหนึ่งซองเลยให้กับลูกค้าลองไปใช้กันดูนะครับผม
อ่าโอเค อ่า อ่าสำหรับวันนี้นะครับผมกับน้องโชคนะครับก็คงต้องขอตัวลาท่านผู้ชมกันไปก่อนนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ